Gen Y Smile Club สนับสนุนโดย ฟูออคาริวออโท123
มาแล้วครับมาอยู่กับเลโอแล้วก็ช่วงนี้ด้วยนะครับ Gen Y Smile Club นั่นเองนะครับเลโอมีนัดกับน้องชายสุดหล่อน้องเฟิร์สวริธรมิตโตนะเจ้าของตำแหน่ง Gen Y Talent 2013 โอ้โห
พี่โลสวัสดีครับเร็วเข้ามาข้างในก่อนเร็วบอลกำลังมันเลยพี่
สวัสดีครับ
ผมว่าครึ่งหลังมันแน่นอนสุดยอดไปเลยพี่
สุดยอดไปเลยไม่ใช่บอลนะกินปากเนี่ยสุดยอดเลย
ผมเพิ่งแปรงฟันมาเองนะพี่ แต่ผมว่าแปลกๆช่วงนี้ผมคุยกับเพื่อนเพื่อนก็ไม่ค่อยอยากคุยกับผม และแต่ที่สำคัญเย็นนี้ผมต้องมีนัดกับสาวด้วยทำไงดีอะพี่
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะแทงโก้หาหมอฟันที่พี่สนิทให้
ลมมันเข้าไปให้พอ
สวัสดีครับพี่หมอโน
สวัสดีค่ะเลโอ
น้องชายเลโอเนี่ยเขามีปัญหาฮะเกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากมาปรึกษาครับ
ปัญหาอะไรเอ่ยจ๊ะ
คือแปรงฟันเท่าไหร่ก็ไม่หายสักทีเรื่องกลิ่นปากอะครับ
กลิ่นปากเนี่ยเกิดจากการที่ทำความสะอาดช่องปากได้ไม่ทั่วถึงทำให้มีเศษอาหารตกค้างค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นอาหารชั้นดีของแบคทีเรีย แล้วทำให้เกิดกลิ่นตามมา รวมทั้งทำให้เกิดปัญหาสุขภาพช่องปากอื่นๆด้วยนะคะ ควรจะแปรงฟันให้สะอาดหลังอาหารทุกมื้อนะคะ แล้วก็อาจจะใช้น้ำยาบ้วนปากช่วยค่ะ
เห็นไหมวิธีง่ายๆแค่นี้เนี่ยก็สามารถทำให้ช่องปากของเราเนี่ย
ครับผม ครับ
สะอาดนะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดกลิ่นปากด้วยยิ่งถ้าได้ใช้ผลิตภัณฑ์พิเศษสำหรับคนจัดฟันเนี่ยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณพี่หมอโนมากนะครับ
ผมขอตัวก่อนแล้วกันครับ ผมต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับคนจัดฟัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปไหนโอ้โหพี่เนี่ยเตรียมมาให้น้องเรียบร้อยแล้ววันนี้เนี่ยพี่โอนะครับมี gift set จากฟัวคาริวออโทน1 2 3มามอบให้ด้วยชาวเวคคลับอย่าลืมนะครับว่าช่องปากเนี่ยคือประตูสู่สุขภาพทั่วร่างกายเลยนะครับเพื่อนๆชาว Gen Y คนไหนนะครับที่มีปัญหาในช่องปากเนี่ยไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะครับสามารถเข้าไปหาข้อมูลแล้วก็สาระดีๆได้นะครับที่ facebook.com/fuocarilthailand ครับผม
ผมขอตัวกันครับพี่เลโอ เดี๋ยวไม่ทันนัดเดทสาวคืนนี้ไปแล้วครับ
เฮ้ย ไปแล้วเหรอ
ไปแปรงฟันแล้วพี่
ไม่เป็นไรพี่เชียร์บอลคนเดียวก็ได้